สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนค่ะ พบกับเจซีค่ะ ในตอนสายๆ วันนี้นะคะ อาการหลังหวยออกค่ะ ก็สะลึมสะลือ โดนกินไปตามๆ กันค่ะ ยินดีกับผู้ที่โชคดีด้วยนะคะ คนไม่ได้ถูกก็งวดหน้าเอาใหม่ค่ะ ขณะนี้ดิฉันอยู่ที่บ้านยายเจี๊ยบค่ะ บ้านในอนาคตของเธอนะคะ คือข้างหลังของดิฉันนี่เองค่ะ ตอนนี้ฉันลงมาตามหาเธอ อยู่บนบ้านไม่เห็นนะคะ ได้ยินว่าเธอลงมาที่ศาลาพักใจของเธอนะคะ อยู่กลางทุ่งนานี่แหละค่ะ เถียงนาน้อยคอยรักใต้ต้นมะขามนี่แหละค่ะ ขณะนี้นางกำลังทำอะไรอยู่ ถอนหงอกหรือว่ายังไงนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเข้าไปหานางก่อนนะคะ ถามสารทุกข์สุขดิบ หลังจากที่นางไปอาบน้ำห้วยเมื่อวานมา อย่าบอกนะว่านางไข้ขึ้น ไปถามนางก่อนค่ะ เกิดมาดนจนคนเอิ้นแม่ป้า อย่าเอิ้นเถิดนามันบั่นทอนจิตใจ เอิ้นว่าคนดี อ้อเอิ้นพี่ก็ได้ อย่าเรียกได้ไหมเจี๊ยบนี่บ่อยากเฒ่า ชื่อยังใช้นางสาวย้อนบ่ทันมีผัว
สวัสดีค่ะ
ใจเต้นตึกตักย้อนฮักบ่าวส่ำน้อย ยิ้มปล่อยลอยสั่งเป็นตาฮักคักแน่
โอ้ย
อยากเป็นคนฮักสมัครเป็นคนดูแล แต่ย้อนความแก่เลยเกรงใจลูกเต้า อยากย้อนวัยเป็นสาว มาฮักบ่าวส่ำน้อย กินเด็กแล้วอมตะ แม่นไผกะว่า แม่นไผกะเว้า แต่คันได้กินนางเจี๊ยบเฒ่า
แล้วสิอายุยืน
เฮ้อ ซุมเจ้าสิพากันไล่ตาย
อ๋อ
อะไรคะ เกิดอะไรขึ้นลงมานั่งถอนหงอกแต่งนงแต่งหน้า
อ้าว
คิดว่าบ่อยากเฒ่าติ
ก็บ่อยากเฒ่าเนาะ
เออ บ่อยากเฒ่าเลยออกแต่เฮือนแต่ซานแน่ บ่แม่นนอนหมกมุ่นอยู่แต่ในเฮือน มันก็จังสิบ่เฒ่า หาหมู่หาพวกละว่า
คัน คัน คัน
นางทายาดีนะคะ น้ำมันเยืองค่ะ
ฉันคัน
แต่งหน้าทาปากบ่ทา
บ่ทันได้ทาเลย
อือหือ
เฮากระดูกมาแล้ว
สแต็กแดกปอดแล้วบ่เขา
กินแล้ว
เออ กินมันหลายๆ แน่ แล้วเบิ่งแน่ เหลือแต่กระดูกกับก้างแล้วนะ เหลือแต่กระดูกกับหนังทมกระดูกแล้วนะ
กินซ้ำกินได้อะเธอ
เห็นกับ FC ว่าผอมมากเลยนะเห็นกระดูกเป็นซีกๆเลย ค่ะนางลดหุ่นค่ะ
รถตายเลย
นางลดหุ่นค่ะช่วงนี้นางไดเอทค่ะ จะหาบกระดูกแล้วค่ะ
โอ้ย มึงก็มาทอนให้กูแหน่คันเด้
โว้ ต้องบริมีโหมดสิมาให้ถอนงอกอีกบ่
มันคันเด้โอ้
คันก็ตัดหัวถิ่มซะมันจังบ่คัน
ทั้งทายาทั้งถอนงอกไปพร้อม เดี๋ยว
โอ้ยงามเด้
งานไปเบิดบอก
เข่าทั้งหลังดอกวะ
กูเดี๋ยวว่ามึงย่องกูหาไม่ได้
โอ้ยเท่าป่านนี้ยังสิจะขายย่อง
มึงก็ย่องกูแน่
คั นฉันย่องเธอก็จะมาหาฉันว่าฉันตอแหลให้แล้วเออ
บอกกูบอกว่าหรอกกูจะให้มึงย่องกูเดี๋ยวนี้
อีห่ามึงเอ้ยยังเฒ่าห้อมตายเลยยังมางามแต่ งามแต่ใช้เบิด <laughs> มันเหลือไว้แต่ความเฒ่านี่นะ ความงามมึงไปสาย
เชื่องไว้
<laughs>
แล้วไปใส่แว่นขยายซื้อจะเห็น
แล้วเป็นจังไดครับไปอาบน้ำเมื่อวาน
โอ้ยคันไปทั้งโต๊ะว่ะเธอคันอยู่
ไม่คันนะ
คันฉันคัน
ก็พอดีเกาม้วนน่ะ
ค่ะ เจ้าอีหยัง
<laughs>
กัดอยู่ปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บอยู่ตอนนั่งอยู่ในอันนั้นน่ะ
เอ้าก็แมงฮีนไง
แมงหินมันจะอยู่ในน้ำ
เอ้าแมงฮีนน้ำ
มันมีนั่นบอก
อีกรอบค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนค่ะก็เลยลงมาส่องเบิ่งนางนี่แหละค่ะ แล้วเห็นนางผอม แห้งมากเลยค่ะตอนนี้ ลงมาก็มาเห็นนางก็เลยว่าเอานางลงมานอน ที่ศาลาพักใจค่ะ
ว่าสินอนหันบ่ได้นอนหันมันฮ้อน
วันนี้มีเรี่ยวมีแรงนะคะ ตื่นขึ้นมาแต่งองค์ทรงเครื่องแต่งนงแต่งหน้าทาปงทาปาก ถอนงงถอนงอก วันนี้ไปโดนตัวไหนมาคะ ไม่ง่วงเหรอ วันนี้เธอไม่ง่วงเหรอ
ฝืนนั่น
ฝืน แหน สิยังอยู่บ่คะ
ฝืนไปอยากนอนเลย
เออก็ควรหู้แล้วเนาะว่าแม่นสิไปนอนจมจะได้ บ่อนอนนะแห้งนอนแห้งจมนะคะ
ไม่ นอนแห้งแบบ
ก็ออกไปโน่นนี่นั่นบ้าง บ่แม่นว่าแก่แล้วก็ทำตัวนอนแก่อยู่นั่นไม่ได้นะคะ เอามา
เอาทอด
นั่งทางใจ
คันเด้
กินเด็กแล้วอมตะ ผมงอกแล้วเนี่ยโอ้จะเอาจุกเดียว8 เซนแล้วนี่
ปลาตัวมันกระโพดโอ้
มันไง มันจะงอก อีแก่ อีแก่ทำไมมึงแก่ขนาดนี้มึงไม่เท่ากูเลยหัวงอกนะ ขอข้าพระเจ้าแห่งกระลายนะคะ
คันผมงอกคันแต่หมองเก้าน้อยเนาะ
คันอะไรคันแต่หมองเก่า
คันอยู่แต่หมองเก้าเลย
บ่ได้ฉันพัดคันลามลงหอดบางขา
<laughs> มันคันผมงอกมันคันอหย่างนั่นน่ะ
พี่น้องเอ้ยหมู่พวกเขาพักกันไปหาเก็บเห็ดเก็บหอน สองนางเพราะว่าพักกันมาหาถอนงอกให้กันอยู่นี่
ก็ทนแล้วมันคันนี่เด้
เส้นผมคือกระเส้นซ้ำปกติ
ผมเส้นใหญ่เลยจ้ะนะ ได้ผมพอใหญ่ ถ้าผมไม่ใหญ่นะผมเส้นน้อยเดี๋ยวประธานนี่งอกซ้ำของฉันทำไร
ผมเส้นซ้ำนี่หมอยสิเส้นซ้ำใดคะ
เส้นน้อยคนนี้แล้ว
แห้งเลยก็ดื่มอยู่ โอ้ยมันก็เมิดหัวเลยอีเท่า
มันกระยานมันเบิดบ่
กระจงไว้เก้าเนี่ยกว่ามันก็เป็นเดินเหรอวะ
โอ้ย เอามาหัวโปกขึ้นนกกระซุ่มนี่รู้นะคัน
ตีนกาจักมาแต่ใส่หรือตีนไดโนเสาร์เท่า
สามมาไว้
เท่าตรงมันอุกใจเจ้าของ
โอ้ยว่าคุณเขาเปิดบ่ทาอูนี่
คิมยังไพวดีคอยนี้ก็ซื้อมาลองย้อนว่าบ่อยากเท่า เกิดมาดนจนคนเอิ้นแม่ป้า อย่าเอิ้นเถิดนามันบันทอนจิตใจ เอิ้นว่าคนดีโอเอิ้นพี่ก็ได้ อย่าเรียกได้ไหมเจี๊ยบยังบ่อยากเท่าชื่อยังใช้ยังสาว
ว้ายคันเด้
ย้อนบ่ทันมีผัว ใจเต้นตึกตักย้อนฮักเบาสำน้อย
ว้ายคัน
ยิ้มปล่อยลอยสั่งเป็นตาฮักคักแน่ อยากเป็นคนฮักสมาเป็นคนดูแล
คันเด้นี่
แต่ย้อนความแก่เลยเกรงใจโลกเต้า อยากย้อนวัยเป็นสาว
นั่นแหละ
มาฮักบ่าวสำน้อย
มันน่าจะกวาดผมออกดี
กินเด็กแล้วอมตะ
มาก็จะแกะ
โอ้ยเวียบประการได้เอาไปมาเลยได้มันถอนงอกให้นางนี่ค่ะ
เอามาทอดเองบ่ได้เนาะ
แม่นบ่มีเวียกบ่มีการ กับบ่มีอะไรค่ะ
ยามนี่มาทันมีเวียกพี่น้องเอ
มีกับ้บ่เฮ็ดค่ะเฒ่าค่ะอ้างในความเฒ่านี่แหละค่ะกูเฒ่าแล้วกูเฮ็ดหยังบ่ได้ค่ะ
ย เอา
เวียกก็มีอยู่ค่ะ
บ่ได้อึดบ่ เวียกก็บ่ได้อึดค่ะ
หัว ซาแหละบ่ผมนี่นะ
สาแล้ว3 คืนนี่
เหงื่องเด้
ทันเด้
ผมนี่ก็จะแม่นมึงจงไว้หาจะแตะยังลายกระดอกกระเดี่ย
เอามันหลายเนาะอีนี่ก็ได้
ลายก็ลายอยู่แต่ก็งอนบรรพากพอถอยไปถอยไป บัดอยู่ทางหน้าผากเพราะว่าบ่มีพี่น้องเอ้ย ลายก็ลายอยู่แต่ก็งอนนะ
มันมา ดึงลงดึงลงเลย
มันสิคือกับเพลงอันเข้าห้องนั่นแหละ เส้นผมถอยไกล หน้าผากเอื้อยลายขึ้นสู่มือ ใบหน้าถูกฝูงกาขี้ดื้อ เอาเท้ามาวาง ยิ้มกว้างบ่ได้ แม่นบ่
แม่นเลย
ถ้าแม่นแล้วว่าเส้นผม
ตะกี้ก็บ่ได้ล้านปานนี้ได้หัวนะ มาถอยลงถอยลงคือว่าดีเด้อ
ผู้หญิงนี่จะมาหัวล้านซะเนาะ
ตะกี้ก็คือจะบ่ได้ล้านปานนี้แหละว่าหามัดผมดูบ่จังเนาะ
เกิดมาเป็นผู้หญิงกับหัวล้านแย่พี่น้องเอ้ย ของนางนี่ก็บ่ได้เว้านะคะเพิ่ม อันนี้ก็เลยเอาลงมาโปกไว้ค่ะ
เฮ้ย ของอันน้าสาวก็เป็นได้
ผู้หญิงเหรอ
โอ้ล้านแย่ได้ ของละลอยนั่นเด้
ล้านมั่งล้านมี
มึงเคยเห็น
ล้านเป็นที่ต้องการ
อันละลอยแล้วอันมัดผมเปิดขึ้นบ่
ล้านมีสตางค์ต้องให้ล้านลงพุง
โอ้ยคันนี่เชียว
โอ้ยอีห่อนี่ขั้นกับเทศได้
เออ โอ้ยมีแห้งเด้
ถูกแค่ทีจิตมันแบบมีแหง
ก็มันคันกันยังว่ามันคันหรือใด
ซื้อบริโลกให้ฟรีๆนะคะ รับจ้างนะคะ
เออเธอจะ
รับจ้างถอนงอกทั่วราชอาณาจักรลาว
เธอจะอย่างไร
เส้นละ100 กีบ
ไม่จะเสร็จแล้ววะ
ห้วยลายแล้วนี่พ่อร้อยแล้วนี่นะ คือขาดเถอะ
100 กับ1,000เนาะ
โลกเมิดหัวนี่สิบ่ได้อยู่บ่จักหมื่น
เออได้อยู่ดอก หัวลายกัน โพดโพ
ลงมาหลอดถอนออกให้มึงนี่บ่
<laughs>
ห่วย
อ้าวก็ให้ใส่แน่ โอ้
มึงสิตายแล้วบ่มึงสิใส่นั่น
มันคันนี่เด้
มึงจะพาตายบ่มีผู้ให้ป้อย
นั่นแหละ จึงว่าให้ลก
พี่ฟ้าวตายไปใส่
บ่ตายง่ายดอก
ฮอกกะสิ50หนึ่งสิฟ้าวตายไปใส่
เอ้ยคันเด
อยู่ให้กูถอนงอกมึงไปอีกดนๆแน่
้ มึงบ่ต้องห่วงว่ามึงจะไม่ได้ถอนโดดมึงได้ถอนโดดแน่นอน
คนมึงตายไปกูสิป้อยผู้ใดล่ะเออ ป้อยเยี่ยมมาล่ามบริแซบได้ล่ะ
โอ้
ป้อยผู้เฒ่าๆนั่นนี่นะมันจังม่วน
ว้าวนั่นนี่แหละตายก่อนกูทู่ร้าย
ไปหาหมอนะมือใดล่ะ
วันจันทร์เนอะตอนแรกว่าสิไปมื้อนี้
วันจันทร์นะว่าวันจันทร์นะ2 เดือนเลยพี่น้องยังบ่ฮอด
บ่
หกหมออยู่
อัน นางว่ามื้อนี้นะว่าสิไปกันเนาะ นางแชทมาเมื่อคืนนี่ มื้ออื่นเด้อสาวคุณว่ามื้ออื่นมาแต่เช้าเด้อเออเดี๋ยวมื้ออื่นกูจะไปแต่เช้า
แล้วก็บ่ไปอีกแล้ว
บัดนี้ประมาณ10 นาทีนี่แหละแชทกลับมาใหม่ เช้าวันจันทร์ก็ได้เนาะว่าซั่น เอามึงจะเอามื้อใดกันแน่ตกลง
ปี นอยู่กับมือนี่
เออ ตกลงมึงจะเอามื้อใดกันแน่อีนี่เอาวันจันทร์บอกเออวันจันทร์เอาวันจันทร์กับจันทร์จ้ะ
นี่ก็นางพลานางสร้างปูนางสิมาเอาปูอยู่ เขามาไว้ในเฮือน
โอ้ย เขามาหรือบ่
มาแล้ว
นั่น
หมูพวกเขาไปหาเฮ็ดหาหอนพี่น้องเอ้ยพวกนางว่ามานั่งถอนงอกให้กันอยู่นี่บดเวียกคักอะไรรอ
ไปแม่น้องบอดไป กับผัวนะ
เอ้ยบัวแล้วได้หลายเติบบ่
ได้เติบอยู่ได้
เห็นน้องวันกับบ่าวแป๊บไปหาอยู่โอ้โหเขาได้อยู่นะ
หมอนึง ได้หมอแกงน้อยนึงแหละ
โอ้ย
แต่บ่ได้แกงดอก นึ่งไว้ให้เอื้อย
ล็อกแล้วสิมาบ่
เราสิมาสงกรานต์
น้องเคยเว้าบ่ ว่าน้องอยากมีชีวิตติดรู้
อุ้ยคันเด้
อยู่แพงโปรดได้น้องมา เปลี่ยนแปลงความคิดอาย ให้ท้อ ให้ถาม บ่มีกะสาง บ่มั่งกะหาขอแค่มีอายอยู่น้ำเมื่อเอิญสิเป็นจังใดก็ตาม น้องบ่ได้ต้องการอิหยังเส้นผมคือเส้นหมอยยังงอละงองอยู่
เส้นผมโอ้ หอยบะมันจะหัวบอก
มันกูดนะละง่องละแง่งอยู่
เอามา กินเลือดเลย
อุ้ยเบาเรื่องเลขนะพี่น้องอะเบาอีกก่อน เดี๋ยวว่าเจซีบอกเลขบ่ถือนะคะถือค่ะมันมาออกหวยฮานอยค่ะ52เสียดายเบาแล้วก็บริ
เออ ออก 83โอ้ยไทยนะ
83กับ32เลขรถนางอามาล่ารถล่มอยู่ในครัวนั่นแต่พูดนั่น
เอองวดกูบอก
โอ้มันผัดมาออกหวยไทย
0 0 3 4 3 8 3เป็นอย่างนั้นบอก
ฮาน เลขงูเห่านะคะ32เสียใจเด
อ๋อเล้ขห้า
เลข52นะซื้อนะคะเมื่อวานเนี่ยแต่ว่ามันมาออกฮานอยก็ไม่ได้นำนะคะ
ทีนี้ตัวซื้อ52 52
กับหุ้งกับสันได้ฟันไปได้กินผู้ชาย <laughs> ว้าวแล้วก็ฟันไปได้กินงูเนาะ
เอา ไปบริการผู้ชายไปซื้อ52
เอาแต่เก่ามันออกเลขมากับเลขมา ตลอดพันฟันไปเลยโอ๊ยเท่าโอ๊ยผู้ ลายกระดอกกระเดี่ย
เออก็เอามันสบาย
มันกระเดินเหรอวะ
มันพอทื่อดอกเว้ย
กูตัดหัวมึงจิ้มกันมาแล้ว
ผมกูไม่ได้หน่อยเฮ้ย กูยอมให้มันเดือด คัน
ยาวโพดลายกันเนาะพี่น้องเว้ย มันนั่นโพดนี่นะไปเฮ็ดให้มันนั่นลงแน่
เป็นไง
จงมาให้สตายมันกินหัวเจ้าของเลยเบิ่งจ้อยน่ะนักแต่ผมนี่ก็สิตายเลย
เอาอินิผมมันนั่นประเทศคุยนะจ๊ะ
โอ้ยฮ้อนเด้
ผมมันหลายก็ฉันเห็นหลายกูจะไปถอนออกบ่
เขาลงมาเล่นน้ำเขามาให้ถอนหงอกอยู่นี่นี่
เออเข้าไปหาเพิ่นได้ซะ
เฮ็ดอิหยังซะ
ก็ยังไปตัดหญ้าซอยเด้
ตัดในสิได้ไปยืดเบิ่งซื่อๆ
อย่ามาว่ายืนเบิ่งเด้อ
บ่ได้เคยให้ตัดจักเทื่อ
ฮุบมันเด้
โอ้ยอย่ามาว่าคือ
ว้าโธ่
คันหมูลงมาเล่นน้ำก็ไปอยากพิษหมูทีเลย
อ้าวกูพี่ก็ได้จ้ะถอนเลยถอน
ก็มา
ถอนเลยถอน
มาหมูก็บ่เล่นน้ำ เฒ่าตายเลย
โอ้ ยมึงบ่เล่นน้ำกูสิเล่นน้ำไผ่
เขาเล่นก็ได้ปลุกเล่นเอาอยู่ ปลุกยากก็จะตายนี่
เออมื้อนี้บ่ได้ปลุกเด้อ
ตื่นเองเบ้า
เออ
สว่าแน่
เออ ทันเด้
คันที่มิตรนอนอยู่แต่ในเฮือนแล้วก็บ่มีผู้คบเด้อ
มันบ่ไหวจะคือนอนหลายๆมันเป็นมันธาตุล่มอยู่นั่นแหละ
แหน่ มึงเฮาตะหูมือบ่ ขี่นี่เป็นหัวปอดมึงนั่น
บ่มันอยากนอนเลยเธอ
นอนยังกระดกกระดิกของกลางคืนบ่นอน
นอนฉันก็คือนอนได้
นอนบ่หลับนะเฮ้ยนอนตาบ่หลับนะเฮ้ย
หลับแต่เธอบ่แม่นบ่หลับหลับแต่
ว่าง่วงจะน้องปุ๊นะ
เอา ปอบสิไปเบิ่งยังเบิดคืนคืนก็เรียกนางโกะนะ
ก็มึงมาโลกจิต
เออ
บ่ฮู้เมื่อบ่ เฒ่าแล้วก็ยังตันหาหลายอยู่
แบบสิกระจกเลย
ตัดนำแน่ อดีตหักมางาคู่น่ะก็ลดละได้แล้ว เศร้าเป็นไม่ออกคำน่ะก็ได้
มันสิเป็นแทนบ่
<laughs> โยก็ให้เขาผู้ยังน้อยกว่าสืบทอดแล้วบ่ตู้กระเฒ่าเลยห้อมเลย ก็สิยังสิมาแล่แท้แถดอยู่
จัก
อียังพอลดละแล้วก็ลดแล้ววะมันก็เกินไว้แล้ววะ สิไปเล่นตัดหน้าเขาก็บ่ได้คือแต่เก่าเลย
ฉันน่ะกูสิมอบเลยเด้อจ้ะ
<laughs> ฉันให้ก็เป็นไม่นี่ฉันเคี้ยวเดี๋ยวนี้นะ จะเป็นอีหยังใจแตกตอนอายุ36โอ้ยอุงังก็นำกูเด้ หมู่เขานั้นเกิดมาเป็นกระเทยแล้วก็ เสียสดตั้งแต่อายุ10กว่าปี
รู้จักรถบ่เฮ้ย
แบบว่านางซีเสียอันนี้เพราะว่า งามซ้ำเฒ่ากูมือนี่
กูว่าก็หุ่มจิตอยู่แซวๆบ่
จักสิเฮ็ดแนวใด บ่มียาลดความงามบ่คะ กินแล้วงามหน่อยลงน่ะ
ทำไมมึงมั่นใจนะโอ้ย
สงสัยเฮือนนางบ่มีกระจก <laughs> โอ้ยพี่น้องค่ะมาเด้อค่ะค่ะมาเบิ่งกันพี่บางถอนงอกให้กันค่ะมื้อนี้บ่มีหยังนะคะ นางถอนงอกให้กันแล้วก็ โคเรื่องอดีตชาติค่ะ ชาติที่แล้วถึงชาติปัจจุบันค่ะ ซุมกระเทยทั้งหลายแหล่พวกกระเทยขี้บาป
ว่า ว่าทั้งอัน
<laughs>
ใช่อดีต
อดีตหักมากยาคู แต่เขาเป็นแม่ออกค่ำนางว่า ค่ำก็บ่ได้ค่ำแนวอื่นนางเจี๊ยบน่ะไปค่ำแต่เสาเถียงค่ะมันโยก
ก็เพิ่นเห็นนะสู่โอ๊ย
โอ้ยก็นึกภาพออกเบิดแล้วค่ะ โพดโพเถียงแต่เสียงสีห่างๆสาก็ได้ค่ำไปแล้ววะ
ในป่าอีกแล้วเจียง
ถูก ควงมันควง
อ้าวมึงจะไปซะ
ผูกไอ้อีเลียวเนาะซูนะ ผูกกระเทยเป็นเกิดมาก็เป็นกระเทยพอแห้งเลยยังเป็นกระเทยอัปปีอยู่ กระเทยอัปปีจี้หันอยากขู่
อ้าวอีนี่ บริษัทเนี่ยครูเลยมึงว่าโพมึงว่ากราบคำเดี๋ยวนี้
หันอยากขู่นะเซิง
เออ
มันคือสิภูมิใจแหงเนาะ
ฮะ
กูเลยไม่แต่คืดกูกระบาบเลย
กูก็บ่ได้คืด
บ่ได้คืดถักเหตุ
ก็ย้อนบ่ได้คืดแต่ว่า
พอเอาตัวนี้มัน
โอ้ย ถอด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 
ผู้หญิงพี่ห่าอีหยังบอก
ถอดเลย
จงไว้ตายบ่
โอ้ยคันได้นี่ทายากูได้ที
คนขี้แห่ชื่อฮูอยู่โอ้กูเป็นผู้ชายกูก็สิเบิดอารมณ์เลยเลี้ยวเห็นคนขี้แห่มันก็ได้
ทา
ท่ายังอีกแล้ว
ทาจะอัน
กระรูปใช่แล้วนี่
รูป
เอายองใส่ อุ้ย
มันบ่เทิงนังหัวนะ
หัวเธอน่ะมันเป็นสเก็ตเงินสเก็ตทองแล้วพุ่น เก็ตโพกเก็ตไห้แล้วพุ่น
ฮะ
ได้เวียกได้การอิหยังค่ะ
อ้าวก็ได้
เรื่องของเรื่องลงมาจอบนางนี่แหละค่ะ
ไปนะตัว
ย่านแบบว่าอัน นางไปอาบน้ำเมื่อวานนี่ย่านว่านางอันสั้นเส้นอีกนะคะ
อันอาบน้ำบางเช้านี่หนาวหนาวได้โอ้ยอาบน้ำได้บ่
สามมือดีสี่มือไข่ค่ะอันเบ้าสิแปนหาหมอนั่น3-4จันแหละค่ะยังบ่ฮอดอยู่ค่ะ
โอ้ยเขาก็ซองจัด
ถ้าเบิ่งอีกจันนี่นางสิฮอดบ่คะ
ฮอดนางว่าสิไปลิ้น
นางสิไปกับอมรานะคะ
นางว่าสิไปลีไปจันน่ะนะจันละลีเด้อกว่าเออนางว่าจันก็จันกลัวตอนแรกว่าสิไปมื้อนี้แหละ
ข้านางบ่ยังบ่ไปเขามาปล่อยนางแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
คันนางบ่นำบ่ลาไปฉันก็สิไปวันจันทร์นะฉันไปอยู่แล้ว ตอนนั้นฉันถ่านางอำมาลาซื่อเนาะ
มันเหี่ยมันแค่สิไปเอาเคสโทรศัพท์อิหยัง
ก็นางว่าถ่าไปพร้อมกัน
จอโทรศัพท์ซื่อๆวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะพี่น้องค่ะก็ลงมาหา
นางมีรถ
ส่องเบิ่งนางเนี่ยแหละค่ะมาปลุกนางออกจาก ที่ลงที่นอนนะคะ
บริปลูกจัง
นภัสจิวา ติดหมอนนอนเสื้ออยู่หันบ่ไหวนะคะ
ผมมันก็จะไม่หลายเนาะจุ
ก็ควรออกไปหาหมู่หาพวกออกมา ลืมตาอ้าปากแน่ค่ะคันบ่มีเวียกก็โลกมานั่งถอนงอกให้เจ้าของหัน
นะเฮ้ย ในใจนะว่ากูสินอนให้มันพอไปนี่นะ ก็นอนไปแห้งก็จมลงมี
โอ้เดี๋ยววันที่10สิพาไปอาบุญดอกเนาะพี่น้อง
อยู่ ใช่
ถ้าคำเรียนไง
แม่นบอกดีนะ
โอ้
วันที่ 6 นี่ก็มี
ที่ 6 ก็มี แต่มันบ่ได้มีหยังงาน แค่ไปอันนั่นซื่อๆ อันนี้ก็
ทะเบียนนั่นอยู่ไส
ก็บ้านหาน้ำค่ะ บ้านเจลานพุ้นละค่ะ
เออ
วันที่ 10 ค่ะ บุญแข่งเรือค่ะ
เออ เออ เออ
แล้วก็ช่วงนี้ก็ทางอันเขมราฐเพิ่นเปิดเลยนะคะ ท่าประชุมเปิดแล้ว
เออ ได้ยินพญา
ปีนี้อาจสิได้ไปแข่งเรือเขมราฐนะคะ
เนาะ อยากไปเด้
เอาเป็นว่าคลิปนี้เช้านี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ พี่น้องค่ะ ลงมาหานางนี่แหละค่ะ ถอนงงถอนหงอกค่ะ ไม่อยากแก่บอกว่า แต่ว่ากะโอเคอยู่ค่ะ เห็นนางหนานางขึ้นมานางมีเรี่ยวมีแรงแต่งหน้าทาปากนะคะ <laughs> จังใดก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้พวกนางด้วยค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องวัดสุขุมสุคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ในทุกๆมื้อนะคะ ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่บ่ถิ่มบ่ปากันเด้อค่ะ
เอ้า คันยังนอนอยู่บ่ บ่นอนก็ใกล้เลยแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่นอน ใกล้สิได้ถิ่มแล้วแหละ
สิไปแล้วค่ะ
เออ ควรฮู้
สิปวด